สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับคุณครูโมในหน่วยวันชาติ และวันนี้คุณครูโมจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การปั้นดินน้ำมันที่มีชื่อกิจกรรมว่า ฝนหลวงของพ่อ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เรามาบริหารกล้ามเนื้อนิ้วมือในกิจกรรมเบนยิมเพลง ศูนย์ สอง ห้า สิบ กันเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆลุกขึ้นมา แล้วทำไปพร้อมๆกับคุณครูโมนะคะ ศูนย์ สอง ห้า สิบ ศูนย์ สอง ห้า สิบ จิ้มไหล่ซ้าย จิ้มไหล่ขวา แล้วหันมาหัวเราะกัน แล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า โฮโฮโฮ ตอนนี้เด็กๆก็มีความพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ได้แก่ แผ่นรองปั้น และดินน้ำมันค่ะ กิจกรรมฝนหลวงของพ่อ คือการให้เด็กๆปั้นดินน้ำมัน เป็นโครงการฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ แต่เอ๊ะ เด็กๆเคยเห็นโครงการฝนหลวงกันไหมเอ่ย ถ้ายังไม่เคย วันนี้ครูโมจะพาเด็กๆไปรับชมกันค่ะ ไปชมกันเลย
สายฝนจากฟากฟ้าไหลสู่ปวงประชาด้วยพระเมตตา พระราชทานฝนหลวงให้ปวงชนชาวไทย เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินไป สิบห้า จังหวัดของภาคอีสาน ทรงทอดพระเนตรเห็นความแห้งแล้งอย่างรุนแรง ขาดน้ำในการดำรงชีวิตและทำการเกษตร ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ทรงสังเกตเห็นบางสิ่งจนมีพระราชดำรัสว่า
เงยหน้าดูท้องฟ้า มีเมฆ ทำไมมีเมฆอย่างนี้ ทำไมจะดึงเมฆนี่ลงมาให้ได้ เคยได้ยินเรื่องการทำฝน
โครงการฝนหลวงใช้หลักการ คือ ดัดแปลงสภาพอากาศ เลียนแบบธรรมชาติเพื่อให้เกิดฝน เริ่มจากการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ที่ต้องการให้ฝนตก อาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ทรงอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ เรียกว่าการโจมตีแบบแซนด์วิช มี สาม ขั้นตอน หนึ่ง ก่อกวน คือทำให้เกิดเมฆจำนวนมาก สอง เลี้ยงให้อ้วน คือเพิ่มขนาดเมฆให้ใหญ่ขึ้น สาม โจมตี คือ เมื่อเมฆลอยเหนือพื้นที่เป้าหมาย เครื่องบินจะโปรยเกลือโซเดียมคลอไรด์และผงยูเรีย เพื่อเร่งให้เมฆกลั่นตัวเป็นฝน ประโยชน์ของฝนเทียมนั้น นอกจากช่วยในเรื่องการเกษตรและอุปโภคบริโภคแล้ว ยังช่วยในเรื่องเสริมสร้างเส้นทางคมนาคมทางน้ำ รวมทั้งช่วยดับไฟป่าได้อีกด้วย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับโครงการฝนหลวงที่คุณครูโมได้นำมาฝากในวันนี้ เด็กๆก็จะเห็นได้ว่าโครงการฝนหลวงเป็นประโยชน์ต่อปวงชนชาวไทยมากๆเลยนะคะ และในขณะที่เด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นโครงการฝนหลวงของพ่อ ครูโมขอรบกวนผู้ปกครองถ่ายภาพและคลิปวิดีโอในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมมาฝากคุณครูและเพื่อนๆให้ได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมก็จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ